เอาขอตัวขยะไปทิ้งนะครับผมแป๊บนึงนะมาใหม่โอ้ยเหนื่อยจังเลย stream วันนี้คนดูตั้งหนึ่งล้าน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 โอเคเอาขยะมาทิ้งดีกว่าโอเคไปละขึ้นห้อง
เออผัดซีอิ๊วอืมผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วอยู่ไหนแต่วันนี้แหละข้าต้องได้กินซีอิ๊ว
แตกหนึ่งเอ้ยอะไรขอบคุณ donate จากคุณ
อืม
BOATKUNG นะครับเออ
ทำไมทำไมประตูมันเปิดไม่ได้วะ
อะไรนะห้าพันบาท ขอบคุณ donate จาก NutSung นะครับผมสองร้อยบาทนะครับขอบคุณครับ
นี่ นี่ ทำไมมันเปิดไม่ได้
แตกหนึ่ง
ขอทุบดูสิไม่
แตกสอง แตกสาม
ไม่
อุ้ยเพื่อนเอ้ยตามมาดิเฮ้ยตามมาดิเฮ้ย
อืม
มาดิเออเออโอ้เอ้ยเอามาดิดูมาดิเอ้ยมาอะไรเนี่ยหนึ่งหนึ่งได้ไหมขอบคุณ donate จากคุณอัฟเฟยหัวฟวยเฟยหัวฟวยนะครับผมหนึ่งล้านบาทนะครับผม
ไหมฝัน ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว
อะอะไรเนี่ย donate จากคุณ
ขอบคุณโบ๊ท
donate จากคุณ BOATKUNG ด้วยนะครับให้เต้นเต่างอยเหรอฮะห้าสิบบาทนี่นะให้เต้นเต่างอยถึงเออ
เฮ้ย
โจรทุกคนโจรทุกคนผมเจอโจรทุกคนครับผมเจอโจรโอ้ย
เฮ้ย หน่อยแก นี่
อีตายอ่ะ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 อีตาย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 อ่ะ
นี่ เฮ้ย เฮ้ยของแกฮะ นี่ไปเก็บศพมันไปก่อนแล้วกันดีวะไปดีกว่าเอาดีวะฆ่าคนตายซะแล้วสิโอ้ยเอาไงดีวะพี่พี่พี่เอาก็เอาวะหลุมนี้แน่ๆเนาะพี่พี่ไม่อยู่แล้ว
หนึ่งปีต่อมา เอออืมไหนบ้านอยู่ไหนนะที่เราจะซื้อไหนว่าอืมนี่ใช่ไหมเนี่ยอืมฮัลโหลนี่ใช่คนที่ผมนัดไว้หรือเปล่าครับ
อ๋ออ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้ใช่ครับเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะจอดรถตรงนี้นะครับโอเค
เออจอดรถตรงเอ้ย
หลบเร็วหลบเร็ว
ชนผมครับ
ตรงนี้แหละ
เออเออเอ้ยเอารถเลื่อนรถให้เขาไหม
เออเอาผมจะออกรถไหมครับไม่เป็นไรฮะตอนนี้บ้านนี้ใช่ไหมครับพาผมทัวร์บ้านหน่อยได้ไหมครับ
ตามมาครับ
เฮ้ยผมเป็นคนนะเนี่ย
ตามมาครับ
ได้ได้ครับได้
เขาเรียก เขาเรียกผมมันมันนี่เปิดประตูว้าว
อ่าเอ้ยเอ้ยเปิดบ้านไงผมทำไมผมครับตามมา
โอ้ชอบเลย
อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับถ้าอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์
ครัวเหรอ
บริการบริการผมอ่าฮะ
ก็ซื้อเองนะครับ นี่ครับจุดชมวิวเมืองเราแล้วก็เนี่ยห้องห้องเออถ้าคุณอยากได้กระดาษเช็ดชู่ก็ซื้อตรงร้านข้างๆได้นะครับ
ห้องครัว โอ้ อะไรนะในที่อยู่ในนี้เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงกระดาษเช็ดชู่จะอยู่ตรงนู้นครับผมใต้หลัง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยในนี้มีเงินสี่สิบบาทด้วยกุญแจบ้านด้วยใช่ไหมนี้
เป็นของเจ้าของบ้านเก่านะครับผม
โอ้แล้วเขาหายไปไหนอะ
กุญแจบ้านเออ
อ๋อฮะกุญแจบ้านอยู่ในนี้ทั้งหมดฮะ
ลืมลืมลืม กุญแจบ้านเนี่ยของคุณอันเนี้ย
อ๋อโอเคครับ
อ่ะ อ่ะถ้าคุณเซ็นอ่ะคุณผมคุณเซ็นใบนี้ก่อนครับ
โอเคครับแป๊บหนึ่งฮะ
ไม่ใช่ เซ็นใบเสร็จแล้วก็โอนเงินมาทางนี้นะฮะ
อืม
อันนี้คือโฉนดที่ดินนะครับผม
เอ่อ โอเคครับผมอ่า
เซ็นละโยนมาครับ
เสร็จแล้วครับผมโอเค
อันนี้ฮะโอนเงินมาครับโอนเงินมาฮะ
ไปดิเพื่อน ไม่เป็นไรไป
โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
โอนเงินมาฮะ
ครับ ที่ดิน
อืม โอเคครับผมโอนไปแล้วครับผม
กุญแจบ้านครับ
โอเคบ้าน
โอเคฮะ ขอเช็คแป๊บนึงนะฮะ
ไปดู
ว้าว
โอเคครับ
บ้านก่อนครับ
โอเคครับผมโอ
เงินเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค
้ครับผม
เฮ้ยเอาโฉนดให้มันหรือยังเอ้ยเอาโฉนดให้เขาหรือยัง
ให้ลให้แล้ว ๆ ที่มันอยู่ในจดหมายไง
ครับนี่
โอเค
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ว้าว
นะฮะ
ไปแล้วนะ
เออ ผมขอบอกว่าที่นี่มันตำ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกผมขอตัวนะฮะ
เออ ครับ อย่าลืมบอกหมอนั่นสิว่าที่บ้านหลังเนี้ยมีตำนานเก่า
เออเออถ้าเออจะ อะ อะ
ไป ๆ ดิ รีบไปดิ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาสงสัย ไปเร็ว ๆ
อะไรเนี่ยอะ
เร็วเพื่อน
เอออืมเออมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับทุกคน
ไม่ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรครับ
เปล่าเปล่าครับ
ไม่มี
อืม
เปล่าครับ
อะไรครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็ไปอ่าน
เออ
อ่าน อ่าน อ่านหนังสือตรง ตรงร้านนั้นน่ะครับ ไปเลย ไป ไป ๆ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 
อย่าลืมปิดประตู
ไปครับ
เออ
ด้วยนะฮะ
ไปเพื่อนเร็ว
เออ
หมอนั่นสงสัย
ขอเดินทางปลอดภัยนะครับ
เอ่อครับครับลุง
โอเคครับ
ลุง
เออเอออืมก็กูลุงด้วยประเด็นอ๋อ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 รีบไปไหนวะทุกคน เขารีบไปไหนของเขาเนี่ยอยู่ๆขับชนรั้วบ้านอีกซื้อบ้านแล้วขับชนอีกเอ้ย หี จอดรถดีกว่า บ้านใหม่ของเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ดีนะ ไม่ปิดหน้าต่างให้อีกเอ้ยไม่ปิดประตูให้อีกเฮ้ย โธ่ ปิด เป เฮ้ย นี่บ้านใหม่ของเราพี่นะ อืม ดูเงียบเหงาเหลือเกิน อืม นี่อะไรหลังเนี่ยโอ้ยที่นี่ก็ดูดีนะที่นี่อ่ะ เฮ้ย ก็แต่ดูข้างบนดีกว่า อู้บ้านใหม่ของเรา สีเขียวไปด้วยของชอบ มีโต๊ะสีเขียวอีกว้าว มีโต๊ะคอมด้วยว้าวมีคอมอันสุดเทพของเราที่เราสั่งมา แล้วมาไว้ที่บ้านนี้ว้าว นี่ เปิดไฟ อืมความสวยดี แล้วว่าแต่พวกนั้นเขาเป็นไรกันน่ะทำไมเขาต้องแบบทำตัวรับลี้ลับลน เหมือนรีบเหมือนเป็นกลัวอะไรสักอย่าง อืม เอาเป็นว่า ผมได้บ้านนี้แล้วคงต้องอยู่ที่นี่แหละ นอนดีกว่า